ฉันมาดูไอ้นี่ดีกว่ามัดรวมแฟชั่นนายกจากเมืองดาวอสจ้าตกลงคือไปประชุมผิด ไปแฟชั่นโชว์ถูกอ่าอ่าไปโชว์แฟชั่นถูกอ่าวันที่ ยี่สิบ มกราคมถึงสนามบินซูริกนี่จ้า
ซ้ายสุดอ่ายี่สิบ
สายสุดจ้า พอไปถึงปุ๊บเดินชิวๆท่ามกลางหิมะจ้า เมืองสกีรีสอร์ทจ้า
อืม หนาวจังเลยอืม
คืนนั้นคืนนั้นจ้า
ครับ
ก็ไปดินเนอร์นะคะ ถัดมาอีกวันหนึ่งจ้า
อืม
อีกวันหนึ่งสวมผ้าปาเต๊ะ อันนี้แหละที่เต็มหน้า feed เลยจ้า
อ่า
แต่ใส่เสื้อชาแนลนะคะ กระเป๋าชาแนลนะคะนะคะ ถัดมาค่ะใส่เสื้อฝ้ายของของเอ่อคนไทยนั่นแหละค่ะนะคะ
ครับครับ
ข้างล่างเป็นกางเกง นะคะ เปิดฉากการประชุมดาวอสนะคะอ่าแล้วก็อีกวันหนึ่งก็ใส่กุชชี่ปิดท้ายใส่กุชชี่เลย ไม่มีแล้วซอฟต์ซอฟต์พาวเวอร์อ่า
ตารางตารางเนี่ยเหรอ
อ่ะก็ตารางตารางนะกุชชี่
ผ้าขาวม้าหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่กุชชี่
<laughs> กุชชี่เหรอ
กุชชี่กุชชี่
กุชชี่ลายตารางเนี่ยเหรอ
กุชชี่จ้ะคลิปฟ้านี่แหละกุชชี่เออกุชชี่จ้ะกุชชี่
โอ้คลิปสีฟ้าเนี่ยเหรอโอ้ เหรอ